เปิดภาพซุปตาสาวร่วมวงการที่เอคือเพื่อนสนิทของลิซ่าBLACKPINKเมื่อวันที่ 13 เดือนมีนาคมมินะและซานาทไวส์ปรากฏตัวในรายการ West is Raise the Volume ของ KBS Cool FM เพื่อแนะนำมินิอัลบั้มใหม่ Ready to Be ซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 10 เดือนมีนาคม ตั้งแต่เริ่มรายการ มินะและซานะได้พูดคุยเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ของพวกเขาและแนวคิดที่ไม่แต่งหน้า ซานะอธิบายว่า อย่างแรกเลย วิธีที่เรามาถึงแนวคิดนี้คือจองยอนบอกกับบริษัทและบอกว่าเธอมักจะไม่แต่งหน้า ดังนั้นเราคิดว่ามันคงจะดีถ้ามีการวางแผนที่ดีเฮสตอบว่า ฉันดูวิดีโอนั้นหลายครั้งมาก แนวคิดที่ไม่แต่งหน้านั้นสวยงามมาก ในระหว่างรายการเฮสถามไมนาว่า ใครคือเพื่อนคนดังที่คุณออกไปเที่ยวได้ล่าสุด และมินะก็ตอบทันทีว่า ลิซ่า และอธิบายเพิ่มเติมว่า เวลาที่เราไปเที่ยวกัน เราจะได้ออกไปทานอาหารอร่อยๆกันเฮสกล่าวต่อ และคุณพูดคุยและใช้เวลาร่วมกันอย่างสบายใจ แอลมินาตอบว่า ถูกต้อง ถูกต้อง